สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีดำนะครับสีที่น้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ชอบนะครับแล้วก็สีชมพูเนี่ยเป็นสีที่ สีของทีมน้องที่น้องอยู่นะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่าเสื้อตัวนี้ หยิบมาใส่บ่อยอยู่แล้วนะครับเวลาที่พูดถึงน้องก็จะ นำมาใส่ในช่วงหลังๆนี่แหละนะครับซื้อมาเพื่อน้องโดยเฉพาะเลยเพราะว่าทราบอยู่ว่าน้องชอบสีดำนะครับไปถามข้อมูลมาโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ นั่นแหละครับน่าจะเห็นกันบ่อยอยู่แล้วเนาะน้องมีอะไรอัปเดตเคลื่อนไหวอะไรก็จะ นำมาเล่าสู่กันฟังอยู่แล้วนะครับดูหลังเสื้อก่อนแล้วกัน ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องโยเกิร์ตนพรดาเลิศวิริยพร สมาชิกรุ่นที่3ของวง BNK48 และน้องก็อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงนะปัจจุบันด้วยนะครับและก็ จะคอยติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเสมอตลอดไปอย่างแน่นอนไม่ว่าน้องจะอยู่ใน สถานะใดในอนาคตก็ตามนะครับแล้วก็ ช่วงที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นช่วงที่งานน้องฉ่ำมากๆเลยก็ มี2งานซ้อนๆกันนะครับในวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นงาน7สีคอนเสิร์ตซึ่ง ถ้าใครมีโอกาสได้ไปก็จะฟินจิกหมอนกันไปนะครับส่วนผมเนี่ย ไม่ได้ไปเนาะเสียดายเหมือนกันแต่ว่าโอ้สู้คนแน่นๆขนาดนั้นไม่ไหวนะครับที่แบบไปอัดกัน ไม่ไหวจริงๆนะครับต้องขอโทษน้องโยเกิร์ตมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ว่า ก็เห็น สิ จากคลิปจากผลงานเสียงตอบรับอะไรก็แล้วแต่แล้วนะครับก็รู้สึกว่าโอ้โห โยเกิร์ตเฉิดฉายมากๆจริงๆ ในงานนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะตกคน กลับมาได้เยอะแยะเลยนะครับน้อง สวยน่ารักมีเสน่ห์สดใส อยู่แล้วนะครับและงานนี้ก็ได้ร้องเพลงในเพลงที่แบบรุ่นเก่าด้วยเนาะแบบรักอยู่หนใด หรือว่าLOVE เนี่ยก็ต้องบอกว่า มันไม่ใช่เพลงที่แบบน้องเกิดทันนะแต่น้องก็สามารถร้องได้แบบโอ้โหสองเพลงที่ผมชอบตั้งแต่สมัยยุคนั้นอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ ยุคที่เป็นต้นฉบับอะนะก็โอ้ฟินจิกหมอนกันไปนะครับก็อิจฉาคนที่ได้ดูน้องร้องแบบสดๆด้วยนะครับอ่ะนั่นก็คือเหตุการณ์ในเจ็ดสีคอนเสิร์ตเนาะคราวนี้ก็มา เหตุการณ์ต่อมาก็คืองานโรดโชว์ที่ แฟชั่นไอแลนด์นะครับซึ่งน้องเนี่ยก็มาในรอบวันอาทิตย์แน่นอนว่า ผมไม่พลาดอยู่แล้วนะครับพอเป็นโรดโชว์เนี่ยจะพยายามไปหาน้องให้ได้ ซึ่งงานนี้เนี่ย โอ้ผู้คนคับคั่งมากๆนะครับมากัน เยอะมากๆเยอะแบบโคตรเยอะเลย คือคิดดูแล้วกันว่าไอดอล2วงรวมกัน30คนเนี่ยแฟนคลับจะมาเยอะขนาดไหนนะครับผมก็ รีบไปแต่เช้านะครับแล้วก็ได้ที่เกาะตรงขอบเวทีได้นะครับปกติผมจะไปนั่งนะแต่ว่ารอบนี้ไม่ไหวก็เลยมาเกาะขอบแล้วกัน นะครับก็ได้เห็นน้องใกล้ๆนะเพราะว่าไอ้ขอบตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่น้องยืน ร้องเต้นแล้วก็ ยืนพัก เวลาเขายืนกันเป็นหมู่มวลอยู่บ่อยๆนะครับก็มีจังหวะที่น้องหันมาเห็นผมด้วยก็ มีทำท่าโพสท่าน่ารักน่ารักใส่คือน้องก็เห็นผมนั่นแหละผมก็ชูเสื้อให้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็ happy กันไปฟินจิกหมอนกันไปนะครับแล้วก็ ช่วง น้องไม่มีขายของนะรอบนี้เขาจะให้เด็กๆรุ่น4ของ CGM กับรุ่น6 BNK48 ขายของกันจะปกติผมจะไป จองอยู่แถวแบบคาเฟ่เพื่อไปหาน้องรอบนี้ไม่มี คิวของน้องนะครับก็ต้องมาคุยกัน ในช่วงของ ไฮทัชแทนนะครับที่ ก็ต้องบอกว่าตอนแรกก็เห็นน้องคือผมเลือกไฮทัชรอบ2รอบแรกไม่ได้เข้ามาเข้ารอบ2นะครับก็ เห็นน้องใส่แมสออกมาก็รู้สึก เอ้ยน้องป่วยหรือเปล่า นะครับสรุปว่า น้องมาไลฟ์ตอนหลังจากจบเสร็จงานนั่นแหละกลับมานอนที่หอ น้องก็ไลฟ์บอกว่า เหมือนจะเริ่มป่วย ก็เลยแบบรู้สึกว่า ต้องประมาณตนต้องกันตัวเองไว้หน่อยนะครับก็เลยใส่แมสจะได้แบบไม่ได้ใช้เสียงเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เข้าใจน้องแล้วก็รู้สึกดีนะที่แบบน้องประมาณตนได้แบบไม่เพราะว่าโยเกิร์ตเองเป็นคนทำอะไรเต็มที่แล้วแต่รอบนี้น้องรู้สึกว่าเริ่มป่วยก็ เลยใส่แมสกันไว้ก่อนดีกว่าจะได้กัน จะได้ไม่ป่วยหนักนะครับก็รู้สึกดีกับเด็กคนนี้ที่เขารู้จักประมาณตนว่าอะไร ไม่ต้องลงแรงเต็มที่ก็ได้ดูเอาตามสภาพตัวเองไหวก็พอนะครับแล้วก็ ช่วงที่คุยกันเนี่ย ก็เป็นช่วงที่ ก็ต้องบอกว่าด้วยความรอบนี้คนมันเยอะเนาะ ก็ทีมงานก็จะเร่งได้ไม่เยอะแหละเพราะว่าก็จะอัดเข้ามาข้างหน้าก็จะช้าอะไรเงี้ยคนน้อยอีกอย่างน้องข้างหน้าก็เป็นน้องที่ผมสนิทกันด้วยนะครับแล้วก็ ก็แซวกันแหละเนาะคือผมว่าไลฟ์ใน YouTube ใช่ไหมก็แฟนคลับก็จะแซวเยอะว่าเมื่อไหร่พี่อ้ำจะเปลี่ยนฟิล์มกันรอยสักทีฟิล์มกันรอยมันแบบ ไอ้กล้องหน้าหรือกล้องหลังกล้องหน้ามันก็จะแบบ เป็นรอยแล้วก็บังหน้าจอทำให้ไลฟ์เวลาไลฟ์มันก็จะแบบเบลอไปข้างหนึ่งอย่างเงี้ย แฟนคลับก็เล่นกันไป <laughs> ก็แฟนคลับก็เหมือนกับว่าพี่อ้ำเปลี่ยนฟิล์มกันรอยได้แล้วอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าอ้าว ถ้าโยเกิร์ตบอกว่าให้เปลี่ยนผมก็เปลี่ยนแหละ <laughs> ก็พูดไปเล่นๆอย่างนี้นะครับสรุปว่าน้องที่ผมสนิทกันเนี่ยเข้าไปบอกโยเกิร์ตว่าแบบ เหมือนกับว่า <laughs> ให้โยช่วยบอกพี่อ้ำหน่อยว่าเปลี่ยนฟิล์มกันรอยได้แล้ว ผมก็ นั่นแหละนะครับสรุปน้องก็ฟังจากน้องที่ผมสนิทกันนี่แหละพูดแล้วก็มาพูดกับผมต่อพี่อ้ำมีคนข้างหน้าเขาบอกกับพี่คนข้างหน้าเขาบอกให้เปลี่ยน ให้ดูบอกพี่ว่าเปลี่ยนฟิล์มกันรอยได้แล้วแล้วบอกโอเคจ้ะ แล้วก็ น้องบอกทำไมฟิล์มมันแตกหรอหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นคอนเทนต์ที่ได้คุยกันแล้วก็ด้วยความที่น้องเขาอยู่ท้ายแถวสุดเนี่ยมันก็จะมีแบบ แถมได้นิดๆหน่อยๆก็ชมน้องเราก็เก่งมากแล้วก็คิดถึงมากน้องก็บอกตอบกลับมาว่าคิดถึงพี่อ้ำเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แบบ มีความสุข happy มากๆนะครับก็ ถือว่าเป็นรถโชว์ที่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คุยยาวๆเหมือนตอน ซื้อน้ำที่คาเฟ่ก็ตามเนี่ยก็ถือว่าฟินจิกหมอนกันไปนะครับลืมบอกไปว่าบนเวทียองโยก็ น่ารักสดใส มากๆนะครับ เก่ง เด็กคนนี้เก่งจริงๆนะครับร้องเพลงเต้นอะไรสดใสทุกอย่างคัลเลอร์ออนวิงนี่แบบโอ้โหดูไปแล้วแบบเคลิ้มอะนะครับ ชอบมากนับวันเด็กคนนี้ก็ยิ่งพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆดูแล้ว happy มากๆนะครับก็ยังยืนยันเหมือนเดิมแหละว่า น้องพร้อมแล้วจริงๆนะที่จะเป็น center ของวงเพลงหลักของวงในอนาคตก็อยากให้ซิงเกิลหน้าเนี่ย เป็นเรื่องของน้องนะเป็นหน้าที่ของน้องจริงๆนะครับ ที่น้องจะได้เป็น center เพลงหลักของวงนะครับก่อนที่จะหมดสัญญาไป นะครับแล้วก็ พอน้องมาไลฟ์เนี่ยน้องก็มาคุยเล่นสนุกสนานกันไปนะครับแล้วก็ ทุกคนจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า น้องสนิทกับมิชานะครับเป็นคู่ ship กันชาโยอะไรเงี้ยแฟนคลับก็แซวแล้วก็ถามแม่ว่า ตอน เนี่ยมิชาติดทีม B3 แล้วเป็นยังไงบ้างได้ตอนน้องเลือกทีมอะไรเข้าไปคุยกับมิชาเลยหรือเปล่าว่าโยอยู่ N5 สรุปว่าโยก็บอกว่าไม่ได้เข้าไปคุยกับน้องเรื่องนี้นะเรื่องการตัดสินใจอยู่ทีมไหนทีมไหนเนี่ยหนูให้น้องเป็น คนที่ตัดสินใจเองมากกว่าผมก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าเอ้ยดีอะโยเป็นคนที่ เขาเป็นห่วงทุกคนนะแต่เขาก็ให้เกียรติการตัดสินใจของทุกคนมากๆนะครับผมประทับใจโยตรงเนี้ยที่แบบ เขา วางตัวดีกับทุกคนจริงๆกับรุ่นพี่ก็ให้เกียรติรุ่นพี่มากๆกับเพื่อนก็คุยเล่นเฮฮาสนุกสนาน กับรุ่นน้องเองก็คอยดูแลใจใส่อยู่ห่างๆอย่างห่วงให้เกียรติทุกคนเสมอหรือกับแฟนคลับเองก็ ใส่ใจรายละเอียดของแฟนคลับทุกคนจริงๆนะครับอย่างผมบอกไปตอนนี้แล้วว่าผม เสียใจเรื่องพี่ปิ๊งแก๊สอยู่น้องก็ถามอยู่เรื่อยๆว่าแบบพี่อ้ำไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ happy กับเด็กคนนี้มากๆจริงๆนะครับรู้สึกว่า ติดตามน้อง5ปีกว่าจะ6ปีแล้วเนี่ย ไม่เคยผิดหวังกับเด็กคนนี้จริงๆนะครับเด็กคนนี้ทำตัวดีมากๆ ไม่รู้เก่งทุกอย่างเลยทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากๆเองตอนนี้ถ้าใช้คำว่าไอดอลที่สมบูรณ์แบบก็ใช้ได้แบบเต็มปากเต็มคำแล้วแล้วก็ รอดูความสำเร็จของน้องในอนาคตอย่างแน่นอนไม่ว่าสถานะไอดอลหรือสถานะใดก็ตามแต่ <laughs> พี่เนี่ยอยู่ในสถานะห่วงน้องตลอดเวลาอย่างแน่นอนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ